สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็ waravitza นะครับ จะพาไปทำตัวอักษรนะครับ เป็นรูปลายธงชาตินะครับ หรือว่าประโยคหรือว่าฟอนต์นะครับ ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ เป็นรูปลายธงชาตินะครับ เข้าไปเลยนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็น่าจะรู้นะครับว่าใช้ผมใช้แอปอะไรนะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับ Pixel Lab คลิปนี้จะไม่จะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าที่คลิปที่ผ่านมาก็อธิบายการการทำงานของแอปแล้วนะครับ ว่าทำอะไรตรงไหนนะครับ คลิปนี้ก็จะแค่พาไปทำฟอนต์นะครับ ว่าวิธีจะทำฟอนต์ทำยังไงนะครับทำฟอนต์รูปธงชาตินะครับ ถ้าเรายังไม่มีก็ให้เราสร้างเองก็ได้นะครับ รูปธงชาตินะครับ ง่ายๆนะครับ เราทำเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับผม ผมก็จะไปเลือกพื้นที่อ่าพอเราได้รูปธงชาติแล้วนะครับ ก็ให้เรากดรวมภาพ กดรวมภาพยังไงก็คลิปที่แล้วก็บอกแล้วนะครับ โอเค รวมภาพแล้วของเราก็จะเป็นภาพเป็นผืนเดียวเลยนะครับ โอเค เราได้ธงชาติแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปเอาตัวอักษรของเรานะครับฟอนต์ตัวอักษรของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ สังเกตนะครับ เราต้องฟอนต์สีตัวอักษรนะครับ ต้องเป็นสีขาวนะครับ เหมือนอย่างที่ผมทำนะครับ สีขาวพื้นหลังจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สีขาวนะครับ ผมจะทำทีละตัวนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ สำหรับผม ว่าตัวหนังสือของเรามันตัวขนาดแค่นี้นะครับแล้วแต่ว่าธงชาติมันตัวใหญ่ นะครับ ก็เริ่มแรกให้เราลบขาวออกเลยนะครับลบขาวลบขาวตรงไหนนะครับเป็นรูปรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดเปิด มันก็จะ สีขาวของเราก็จะหายไปนะครับ มันก็ยังไม่ได้สีแดงก็ให้เราปรับที่นะครับ มันก็ยังได้สีแดงไม่หมดนะครับมันได้สีแดงไม่หมดเราก็ สามารถ ทำให้ได้นะครับเราก็ก๊อปรูปธงชาติอีกผืนหนึ่งนะครับอ่า โอเคนะครับแล้วเราก็ กดเลื่อนตรงรูปลูกศรนี้มานะครับ กดล็อกตรงฟอนต์ของเราไว้ก่อนนะครับฟอนต์สีเหลืองนะครับ ธงชาติมันอยู่ข้างบนให้เรากด to back นะครับ มันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ให้ก็ให้เราเลือกเลยนะครับเลื่อนเลือกนะครับ อ่าเราก็จะได้รูปธงชาติของเรา ครบทุกสีนะครับ เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับ จะสีเหลืองแบบไหนก็ได้นะครับมันไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ เรากดถูกแล้วกดรวมภาพใหม่อีกครั้งครับ นะครับก็ให้เราไปกดตรงรูปภาพ ตรงนี้นะถ้าเราเปิดปุ๊บสีขาวจะหายนะครับ หายก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรากดที่ดูดข้างเลขหนึ่งนะครับกดที่ดูดปุ๊บแล้วก็ไปจิ้มสีเหลืองนะครับ แล้วกดถูกสีเหลืองก็จะหายนะครับให้เรากดบวกนะครับกดไม้บวกอีกนะครับ มันก็จะเป็นเบอร์สองสีขาวนะครับให้เรากดไปดูดสีเหลืองที่เหลือนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แล้วถ้าสีเหลืองมันยังอยู่ติดกับตัวขอบอักษรเล็กน้อยก็ให้เรากดบวกไปเรื่อยๆนะครับมันสามารถบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทิ่มตรงที่เป็นขอบสีเหลืองนะครับ กดถูกเลยนะครับเราก็ได้ฟอนต์ตัวอักษรเป็นรูปธงชาตินะครับ เราก็ใส่ขอบเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ อ่า อ่าใส่ขอบสีเขียวสีอะไรนะครับ ความหนาเราจะจะเอาหนาขนาดไหนเราก็เอาหนาได้นะครับก็ลบได้นะครับ อ่าโอเคถ้าเราถูกใจแล้วเราก็ สามารถ เซฟเลยนะครับกดเซฟนะครับ มันก็จะขึ้นโฆษณาของแอปนะครับ กด ออกได้เลยครับโอเคนะครับ ง่ายๆนะครับการทำตัวอักษรรูปธงชาติถ้าเรามีรูปธงชาติแล้วก็ดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทำทำใหม่นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ